สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เอา
jjmall นะคะ เพื่อที่เราจะไปจตุจักรไปหาเต่าซูกาต้า
มาทำไม ซึ่งจุดหมายของเราไม่ใช่เจเจมอ
<laughs>
<laughs> เรามาจอดรถเฉยๆ
ใช่แล้ว
จริงๆใครมาก็มาจอดรถที่นี่ได้เนาะ
ก็ก่อนไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถึงหลังๆมา
อ่ะฮะ
YouTube จะไม่ค่อยเต็มก็เถอะ
<laughs> บูบีมาก
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อน
ชึบ น่ารักอ่ะ
เนี่ยที่มีชอบ
อะไรอ่ะ
เมียร์แคท
ตัวเล็กอ่ะ
อ้าวตัวมันก็โตแค่นี้
ไฮเปอร์ อุ้ยแม่น ตัวกระเปียก เฮ้ยเฮ้ย
เมียแคท 20,000 ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยมันจะออกแล้ว ออะ
ไม่กินอ่ะ
มันเกี่ยวอะไรอะลูก
อันนี้น่าจะเชื่องก็เลยปล่อยออกมามั้งไม่น่าจะหลุดนะ
นี่ไม่ใช่นกพิราบข้างนอกเหรอ
เอาไม่เอาเหรอ
ใช่ไหม
น่ารักน่ากิน
เดี๋ยว
แต่ก็น่ารักอยู่อะ <laughs> นกพิราบไปเถอะ
อืมโซก้า
เรื่องขาวก็ปากแดง
เมื่อกี้เหมือน เสียใจตอนนี้
ตรงนี้เลิฟเบิร์ด
ชูก้าน้องน้องสนใจชูก้านี่
ปากขาว600ปากแดง700
ชูก้าสิ
อ่า อะไร
น่า
อ๋อชูก้า
ชูก้า
รักนะ
น่ากินเออน่ารักมาก
ทำไมหงส์หยกเขาใหญ่จังบ้านเรา อ๋อเพราะว่าที่บ้านมันตัวไม่ใหญ่เท่านี้ครับ
บ้านเราตัวใหญ่
ประมาณเนี้ย
ทำไมนะอันนี้
อ๋อนี่ฮอลแลนด์
อ๋อ
บ้านเราตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ไม่เท่านี้
อันนี้มันใหญ่เบิ่มเลยเห็นไหมล่ะ
มีทุกอย่างมีเม่นด้วย
อันนี้นกที่เขาเลี้ยงกันเยอะๆเนี่ยชื่ออะไรวะ
พอพัดค่ะ
เออเออใช่ฟอร์พัด
อันไหน สีฟ้า
อืม นกแก้วที่เล็กที่สุดเนาะ
น่ารักดี
สีขาวน่ารักอ่ะ
ไก่นี่ก็สวยนะ
ลายมันสวยนะ
อืม
ขอบคุณนะครับ ลายมันสวย
น้องแมวอันนี้พันธุ์อะไรอะ
แมวหรือเสือ
ลายมันสวยนะ
น่ารักอ่ะ
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
อันนี้ curl ครับ อันนี้ shorthair อันนี้ American Curl แมว
อืม
แมว
น่ารัก
ดูหูเขาเป็นแบบนี้เหรอ
บ้าแล้ว
ตัวนี้สวย
อันนี้ขายยังไงอะครับ
American Curl ครับ5,900
ตัวอเมริกัน curl คือตัวนี้
Shorthair
อ๋อนี่แพร
American Curl แมวอเมริกาหมดเลย อันนี้เบงกอล
อืม
แมว USA ครับ
อืม ไม่ค่อยรู้เรื่องพันธุ์แมวอ่ะ ตอนนี้ดีดมากเลยอะ
ชื่อมันเสืออะไรเสือเบงกอล
ฮะ
หูเขาแปลกเลยเนาะ
แบ่งไงอะหูพันกระต่ายมีหูตกเลย เอ๊ะ ร้านนี้ใช่ร้านที่ติมาซื้ออุปกรณ์ปะ
มีโชก้าอีกแล้ว
ใช่ป่าวะ ร้านนี้มั้งที่ติซื้ออุปกรณ์นิมอนอะ ที่มาซื้อจักรอะ
ดูท่ามันเกาดิ มันอย่างนั้นอะมันเกา
อ่ะน้องเก่าแสดงว่าน้องมีตัวอะไร อุ้ยอ้าวหลับเหรอ
เอาไปแทนนะคะ
น้องหลับเหรอ
จิบด้วย
คู่นึงเดี๋ยวหนูลดให้เยอะเลยมันหมดแล้ว
น้องหลับเหรอ น่ารักมากเลยอ่ะ
ติดยิบด้วยอ่ะ
ปลาทะเล อุ้ย เจอของล่อตา ชอบ
ขาวมากขาวจั๊วะเลย
แต่น้องตาดำใช่ไหม น้องตาดำ
อันนี้จะสีครีมครีมหน่อย
กระโหลกจระเข้อะ
มันคือไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไม่
ลายสวยๆข้างในก็เยอะนะ
ไม่ได้ใส่แว่นมา
ชอบตัวนี้อ่ะ
รู้แต่เยอะอ่ะ อันนี้สวยร้านนี้สวย สีสวย
มันจะสวมมือเราไหม
เอ้ยปลาทะเล วิตัวเลยเดินตัดกล้อง
ใส่ไม่ดี
นี่อ่ะเอาแต่ว่า
โอ
นี่ออดาบ้า
้
อืม
ตัวทำไมตัวดูจิ๋วจัง
เตฟู
อ้าวลุง เอาไม่ใช่
อันนี้น่าจะเป็นไอ้นี่ว่าจิ้งเหลนลิ้นน้ำเงินอะ ใช่ป่ะน่าใช่นะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะข้างล่างนี่อะไรอ่ะ
แต่น้องหลับอ่ะ น่ารักอ่ะ
นี่
ตัวนี้
เหรอ
แต่ออดาบ้าเท่มากเลย
ตัวนี้ดูยัง
ดูแล้วเมื่อกี้ยังเรียกลุงเลย
อันนี้ตัวเงินตัวทองเลยนะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยน้องเป็นอะไรอ่ะ น้องเป็นอะไรอ่ะ
ตัวเงินตัวทองเลย
น้องเป็นอะไรอ่ะ
ดูดิ
ดูคอมันดิ
ตัวท่อที่ท่อแถวบ้านเราเลยเนี่ย
โห
น้องทำอะไร น้องไม่ใช่ตุ๊กแกน้องปีน เฮ้ย สวยอะ
สภาพเหรอ
เต่าอันนี้เต่า
เต่าน้ำ
เต่าน้ำ เฮ้ย น่ากลัวกว่ามัน
โอ้
เฮ้ยอันนั้นตัวอะไรเงาเงา
เหมือนจระเข้เลย
เฮ้ยอันนี้สวยอะมีเงาแวบเลย
โหตัวนั้นนิ่งมากเลย
อันนี้เป็นพวก สัตว์ exotic
อันนี้ต่อญี่ปุ่นเผือกเหรอ
น่าจะ เต่าแก้มแดงอะแต่ญี่ปุ่น
เฮ้ยดูมันเล่นกายกรรม
อันนี้ตัวอะไรอะ เฮ้ย ก็น่าเหรอตัวอะไรอะดำปีเลยอะ
เออ เดินมาตั้งนานเพิ่งเห็นหมา
ในกล้องมันดูน้ำตาลแต่ตัวจริงมันดำปี
ก็แบบนี้ น้องกำลังเล่นอยู่เมื่อกี้บอกว่าดูดิเขาจะเล่นกับเรา
น้องมาทำอะไร
น้องไม่มีขน
ทำอะไรอ่ะ
น้องมาเล่นใช่ไหมแต่ภายในงับขาหาย
ไปไป
เขาจะเล่นด้วยเมื่อกี้
ไอ้เต้านอน อยากเลี้ยงอ่ะ
ซื้อดิ
น่าสีขาวสีขาวสีขาว
สีขาวนะเมื่อกี้ก็สวย
น่ารักมากเลยอ่ะไปในร้านนู้นก็งูวะ
อ๋อใช่ วันนี้ตัวใหญ่
อุ้ย อันนี้น้องโตแล้ว
ขอโทษที่เห็นน้องเป็นแยมโล
ทุเรศ นี่สีพายสวย
อืมสวย ดูสีขาวตัวใหญ่ดิ
แต่พอน้องโตตัวขนาดนี้ก็แอบน่ากลัว
อืม
น้อง
แล้วอันนั้นหัวมันสีอะไรอ่ะมันเรียกว่าสีอะไร
สีพาย
เมียแคท
สวย
อะไรนี่แค่เหรอ
เขาบอกกัด
ดีนะแมว
พี่เขาบอกว่ากัดอ่ะ
อาจจะแล้วแต่ตัวไง
โซนจัง
เหมือนเม่นอะ
น่ารักดีชอบ
เม่นบางตัวกัดไอมอนไม่กัด
ทำไมน้องพองอย่างนั้นนะ
โอ้ดูดิ น่ารักว่ะ เข้าไปอยู่เป็นขยุ่มเลย
อันนี้โอ้ยน้อง
น้องขโมย
น้องดึงสายไว้ ไม่อันนี้อะไรอะ
น้องขโมย
อันนี้งูอะไรอะงูมิ้วเหรอ
ตัวเล็ก
อันนี้หน้าน้องไม่ใช่งูคอนปะน้องงูมิ้วเหรอ อ่าน
มันจะเป็นนี่นะเฮด ฟาบิโน
อันนี้
ไม่มันอันนี้ชื่อสีไงแต่ชื่อพันน้อง
แมงมุม แมงมุมเหรอ
ใช่แมงมุม
น่ากลัว
น่ารักก็ได้แต่ไม่กล้าจับ
แค่แมงมุมที่บ้านก็กลัวแล้ว
แต่น่ารัก วิ อ้าวน้องหาย
นี่น้องยืนไม่กระดุกกระดิก
น้องมาสิงโตเลยอันนี้น้องปลอม ไอ้
ร้านนี้มุ้งมิ้งมากเลย
ทำเหมือนคาเฟ่เลย อันนี้เรามาหาเต่าซูคาต้าเนาะแต่ว่ายังไม่เจอตัวเล็กๆมีเจอตัวเบลเลอร์เธอ
ใช่แล้ว เจอแบบตัวใหญ่เท่านี้
เมื่อกี้เจอตัวใหญ่สองตัวเขาบอก10,000เนาะตัวละ 10,000เนาะ
ตัวละหมื่น
ตัวผู้ทั้งคู่ใช่ไหม
ตัวผู้ทั้งคู่ตัวละหมื่น เขาบอกว่าประมาณ5 ปีป่ะแต่เขาไม่แน่ใจนะ คนขายไม่อยู่ ตัวใหญ่กว่าไม้
เหนียงอ่ะมีเหนียงเหมือนไดจิเลยอ่ะ
แต่น้องตัวใหญ่มาก
น้องดาลิงดูสิเหนียงเหมือนไดจิเลย
ไดจีในอนาคต
ไม่ไดจิไม่โตขนาดนี้
หมายถึงเหนียงอะ
อันนี้ร้านแหละ ป้ายไม่หันมา มาดามและบิด น้องตัวใหญ่อันน้องคือพันธุ์อะไรไม่รู้เนาะ
ทำไมน้องไม่มีเหนียงเหมือนไดจิ
กรุณาอย่าเคาะกระจก
อันนี้
เวลาถ่ายต้องดูป้ายด้วยว่าเขาเขียนว่าอะไรนะบางร้านเขาห้ามเราถ่ายนะ
บางร้านแบบเราถ่ายบางทีเราถ่ายยาวอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บอยู่ดีปุ๊บเจอป้ายห้ามถ่ายต้องกดหยุด บางร้านนะเขาไม่ให้ถ่ายเนาะ
อันนี้อยู่ในที่จตุจักรพลาซ่านะ โซนนี้อันนี้จตุจักรพลาซ่าโซนดี
เอไม่ใช่เหรอ
สวัสดีสวัสดี
ไม่รู้ฝั่งนี้โซนดีอันนี้ฝั่งนี้โซนเอ
ไม่ใช่อันนี้ น่าจะเป็นโซนไอ้นี่ป่ะ ระหว่างทางเฉยๆอะซอยกลางอะเพราะว่าฝั่งนี้เป็น A ฝั่งนู้นเป็น B เป็น D ตรงนี้อาจจะเป็นซอยระหว่างกลางเฉยๆเอาง่ายๆคือระหว่าง A กับ D อะ น้ำอะไรอะมะพร้าว อุปกรณ์เยอะ เหมือนร้านจำไม่ได้ว่าร้านตรงนู้นหรือเปล่าที่เคยพาเพื่อนมาซื้อกรง
ร้านเยอะครับเปิดครบวงจรแล้วแหละคนก็เยอะครับ
ใช่
วันนี้ว่าอาทิตย์คนเยอะมาก
เดินหลบเดินเอี้ยวตัวอีกแล้ว แต่ไม่เยอะเท่าวัดโกกะ นั่นไงร้านนู้นจริงด้วยปะ ที่พาเพื่อนมาซื้อกรงแล้วก็ติดมาซื้อไอ้เนี่ยบอลเนมอนอะ แต่เห็นก็บอกเม่นเล่นไม่ดีบอล เนี่ยร้านเนี้ย เออเนี่ยป้าในกลุ่มมีบางคนเขาเอาอันนี้ไปเลี้ยงเม่นด้วย
มามิ
เนี่ยเขาบอกเลี้ยงได้
ก็ได้มันไม่ได้แทะนี่
ชอบร้านนี้
แต่ถ้าเลี้ยงหนูไม่ได้มันแทะไม่รู้
ดูดิ
อันนี้นี่บ้านกระรอกชูก้า เราไม่ได้ใช้หรอก อุ้ย น้องให้หัว น้องเป็นน้องกูเป็นค้างคาวน้องให้หัว
มีที่นั่งคุยเรื่องราคากัน
สวยจัง จะถ่ายทีนึงก็คือแบบว่าต้องดูป้าย
สวยอะปลาทะเลเป็นอะไรที่สวยจริง
ปลาทะเล
เมื่อกี้มันเห็นตัวหนึ่งเหมือนในนีโม่นี่ตอนเนี้ย ที่ในเรื่องนีโม่หน้าเป็นรอยอ่ะ
อุ้ย
เนี่ยที่อยู่ข้างหลังอ่ะ น้องคือพันอะไรไม่รู้ลืมแล้ว
ชื่ออะไรนะชักผิดเหรอ
ชาเบต
ชักเบ็ดเออ
จำไม่ได้ลืม
เดี๋ยวนะ
คอนโดมงคอนโดแมวอันนี้ตัวอะไรอ่ะ หมา มันปุกปิ๊กมากเลยอะ
น่ารักดูขามันน้อยๆอ่ะ
น้องจะไม่มีขาละ ไม่หรือซอยนี้วะที่มาเซมอน แอนเตอร์
อันนี้เป็นร้าน
อะไรอะเลี้ยงมดเหรอ
ขายมดอุปกรณ์เลี้ยงมด
มดออกมาเต็มเลย อ๋อเปล่าเป็นท่อให้มันเล่น
เออ
เนี่ยก็มีท่อให้เดินด้วยเห็นไหม เดินแล้วก็วนแล้วก็ขนของนั่นนะดู จากข้างล่างนะ
แล้วมดมันไม่กัดเราเหรอ
จากข้างล่าง
อ๋อมีท่อต่อยนี่
ถ้าเราเลี้ยงมันไม่กัดเราเหรอ
เราไม่ได้เอามันออกมาเล่นนี่บ้าเหรอมันอยู่ตู้
มันแอบเข้าหูตอนกลางคืน
เออมันอย่างเผื่อบางคนอยากเลี้ยงมดเนาะชื่อร้านแอนเตอร์
อารมณ์ไหนอะคือเอามดออกมาเล่นน่ะน้องดาริน
ชื่อร้าน
แอนเตอร์
Anter and Accessory นะครับ
สำหรับใครที่อยากเลี้ยงเนาะเพราะว่าไม่ค่อยเห็นนะพวกนี้เนาะ
อืม อากาศร้อนมาก
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่อยากให้ดูสภาพการแต่งตัวมาก อุ้ย
หมาอีกแล้ว
อันนี้ใส่ใช่ไหม
ดูดิดูตัวนี้ดิ
น่าจะเป็นไอ้นี่ว่ะ
ใส่แหละ อารากันมันต้องฟูงแต่เด็ก สนใช่ไหม อุ้ย
อ่านได้ครับ
หาร้านที่ซื้อไอมอนไม่เจอ
อาจจะหายไปแล้ว
ตอนนี้เรามาที่จตุจักรพลาซ่าโซนซีแล้วนะฮะ
นี่สีหรอ
อืม
โอ้ยลวง
มันก็จะเป็น
แต่โซนซีมันไม่ใช่โซนสัตว์แล้วถ้าจำไม่ผิด กรงใหญ่เต็มเลยเอาไว้ลิงอยู่
ก็
ถ้าเฮียอยู่อะ
หาเต่าไม่มีเต่า
ใช่ เจอแต่หมาเจอแมว
ไม่ใช่ไม่มีเต่าเจอไม่เจอซูกาต้าตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กไม่เจอเจอเป็นอัลดาบ้า
ใช่ แล้วก็ตัวเล็กๆจะเจอเป็นอัลดาบ้านะ
ตัวแค่นี้เองอัลดาบ้า
ใช่แล้ว
ตอนตัวเล็ก
น่ารักมากเลย
ใครเดินข้างหลัง
หน้าคุ้นๆมาก
ใช่ไหม
มาคนเดียวแน่เลยคนข้างหลังอะ
การแต่งตัวก็คือแบบอากาศประเทศไทยไม่น่าได้
ใช่
แขนยาว ไม้ล่อแมว
ถามได้นะครับ
เดินผ่านคอนโดแมวเต็มเลย
เห็นใน กลุ่มเขาเอาไปให้เม่นเล่น ไอ้เนี่ยไม้ล่อแมวอ่ะ
ดู น่ารัก
ไม่เห็นหรอมั้ง
เป็นทาสแมว
คนเยอะถ่ายไม่ค่อยสะดวกนิดนึง มีตัวหน้าปะ ตัวนาคไม่น่ามีใช่ไหม ตัวนาคจะเลี้ยงต้องมีใบอนุญาตนี่ก็ไม่น่ามีขายเนาะ
อืม
อ๋อ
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 โอ้ยน่ารัก
มันจะเห็นเห็ดออรินจิ
<laughs>
เห็ดออรินจิ น้องแมว ไม่รู้เหรอ โอ้ เดินยังไงไม่ให้ชนคน
เนี่ยคือชาวต่างชาติที่เพิ่งมาไทย
ใช่แหละ
ฮะ
ใช่แหละ
ชาติหมา
ว่าแหละสันดาน
เล่นเองได้
เหมือนเคยไม่เหมือนซอยนี้เหมือนเคยเห็นร้านเต่านะ นี่ก็ซอยที่เรามานี่หว่า
ใช่
ไม่เมื่อก่อนนานนานแล้วนะนานแล้วเคยมาเหมือนตรงนี้มีร้านเต่า เนี่ยฝั่งทางเนี้ยฝั่งทางเนี้ย มีอยู่ร้านหนึ่งเขาเขียนไอเนี้ยห้ามถ่ายรูปแต่ภาษาอังกฤษเขียน no photo จำได้เลย
เขาเขียนแค่ห้ามถ่ายรูปเราถ่ายวิดีโอได้ปะ
ไม่แต่ที่จำร้านนั้นได้เพราะมันเขียนภาษาอังกฤษว่า no photo ใครสอนไม่รู้
กลิ่นท่อหอมมากเลยเออเออ
จริงๆอยากเลี้ยงปลาทะเลแต่พ่อบอกดูแลยาก
นี่ทำไมให้แบบนี้แบบของมันเอาได้
มันเยอะ
ชิ้นเปล่า
เดินผ่านร้านห้ามถ่าย อะไรอ่ะวิซาลาแมนเดอร์ ซาลาแมนเดอร์ปะ
ตัวใหญ่มาก
เขาถ่ายเป็นกล้อง
เหรอ
ฮะ
จะจิ้งจกน้ำเหรอ
ใช่ไอนี่รู้สึกจะตัวใหญ่นะ
ทำไมมันใหญ่เงี้ยของไอ้กายมันตัวประเภท
ไอกายน่าจะคนละพัน
ไม่อันนั้นมันเลี้ยงในตู้เล็กหรือเปล่า
อันนี้เห็นบ่อยตัวเนี้ยน่ารักที่อยู่ในตัวหน้าน้องยิ้มอ่ะ
ดูตามันดิ
หน้ามันน่ารักไอตัวเนี้ยแต่ไอนี่ไม่เอาไอนี่น่ากลัว
เหมือนปลาตีนเลย
เลด อันนี้เขาเรียกอะไรนะมีข้าวสาลีปะ
ปลา
นี่กูว่า
ชอบ
สวย
แต่ถ้าไปอยู่ในบ้านก็ไม่ดูแลหรอกขี้เกียจ
ฮะ
ไม่คือชอบเลี้ยงปลาแต่ก็คือขี้เกียจเปลี่ยนน้ำ
เรียบร้อยปลาตายเน่า
คนเยอะอ่ะให้ดูสภาพคน
อยากลองกินอ่ะเขาบอกว่าอร่อยเหรอ
เนี่ยป้า ไอตัวเนี้ยที่เดินผ่านอ่ะมันยืดอกเห็นไหมตัวผู้
กลัวกินไม่เป็นอ่ะ
มันเหมือนกับไก่คอหักอะ
เนี่ย
ตอนนั้นมีน้ำผึ้งด้วยเป็นรังเลยอ่ะ
มันยืดอกอ่ะ
นู่นน่ะเป็นรังเลย
เพราะตอนแรกน้องทำคอปกติได้แต่น้องยืดอก
เนี่ยเหมือนเขาหักคอมันแล้วมันยังมี
ไม่มันตอนแรกมันทำคอปกติได้นะแต่มันยืด ซื้อโดเรมอนไปเลี้ยง
อร่อย
น้องเอ้ยทำไมกระต่ายอยู่กับแมว จงหาสิ่งไม่เข้าพวก
หน้าแมวคือซึ้งมาก
จงหาสิ่งไม่เข้าพวก เย้
แมว
ว่า
ดูมันหลับดิเบนเต้นเลยน่ารัก
กล้องอาจจะส่ายนิดนึงเนาะเพราะมันต้องค่อยลบผล
อันนี้ เลี้ยงพันธุ์นี้น่าจะไม่เปลืองอาหาร
ใช่อ้วนสมบูรณ์
อย่าเรียกเลี้ยงเลย เพราะเห็นเม่นแล้วละมุนทุกที ทานเม่น
อาหมูทอดหนึ่ง ไก่
นอแอฟโฟ
ปีกว่า
สุกตาเต็มเลย
น่ารัก
อืม
ตัวใหญ่กี่ปีอะพี่
ให้ดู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 
ตัวใหญ่อะ
อันนี้2 ขวบ
สองเองเห
ดู
อันนี้
รอคะ
มันเอาคอออกมา
ขวบกว่า ก็ทำไม 2 ขวบกับขวบกว่ามันต่างกันอยู่
ตอนไหน
ต่างกันเนาะ
โอ้ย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 น้องติดหรือเปล่า
ต่างกันเนาะ แล้วพวกนี้กี่เดือนอะพี่ พวกนี้กี่เดือนคะ
ขาติดเนี่ย
น้องติดเปล่า
9 เดือน
น้องติด
น้องติดหรือเปล่า
เดี๋ยวเขาก็ออกเองได้แหละ
ไม่โนน้องดู อ๋อ อันนี้เขาบอกอะไรปีกว่าใช่ไหมแล้วอันนี้2 ปี
ตอนนี้2 ปีตอนนี้ปีกว่า
ปีกว่า 2 ปี
ปีกว่ากับ2 ปี
ไอความใหญ่มันแล้วแต่ตัวไหนกินเก่ง
ก็เหมือนที่บ้านเลยไง
อืม
แต่ <laughs> ผักติดหลังน้อง นี่น้องยูนิคน้องปะ ขาว
ตัวนั่นนะคล้ายๆเดมอนไลน์อ่ะ ดูดิ
หน้าน้องมองหน้าแบบ ฮะมาทำอะไรวะมนุษย์ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ แต่มันใหญ่ไม่เท่าไอ้ด้านหน้าเนาะ
อันนี้4,000
อ๋อ
กว่า
ไม่แต่ว่าสีดำน้องน้อยนะ
<laughs>
สีดำน้องน้อยนะ โนปะ
ฮะ
แต่เส้นขอบสีดำน้องน้อยนะน้องส่วนใหญ่เนี่ยอย่างตัวนั้นอะ
ก็คงคัดมั้ง
น่ะ ของเราอย่างไอตัวไหนนะตัวเล็กอะ
ตัวนี้เท่าไหร่นะ4,800ต่อตัวตัวเล็ก
ใช่ เขาบอกน้องอันนี้ออกเองได้จริงด้วยนึกว่าติด
แล้วมันก็พยายามเข้ามาที่เดิม
เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกกี่เดือนนะ
น้องหน้าโง่จัง
เมื่อกี้ถามเขาเขาบอกกี่เดือน
เมื่อกี้โดนชาวต่างชาติแกล้ง
9
สวัสดีจ้า เรียกเป็นหมาเลย เงี้ยวเงี้ยว
อ๋อ
เฮ้ยอย่าเหยียบเพื่อน
ส่ง
อย่าเหยียบน้อง
อย่าเหยียบน้องน้องตัวเล็กกว่า
<laughs> เฮีย
อะไร
เมื่อกี้นั่งอยู่ดีมีชาวต่างชาติมาบิชตกใจเลย
ไอตัวนี้สวยนะ ท้องน้องสีเขียว
สวยสวย
อันดาบ้า
ใหญ่มากเอ้ยมันจุบกันเมื่อกี้
เนี่ย
อะไรอ่ะ
พวกเชอรี่เฮด แต่ไซส์ใหญ่นะ
ตีไม่ชอบอ่ะ
แต่อัลดาบ้านี่สวย
วิ่งคอยาวๆ
อยากลองจับหัวเต่าตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตั้งแต่อันนี้ขาน้องไม่เป็นเกล็ดเหมือนในนี่นะไม่เป็นเกล็ดแหลมๆเหมือนซูกาต้า
ไม่เป็นอัลดาบ้าไม่เป็น
ถ้างั้นซูกาต้าเท่กว่า
แต่กระดองมันดูเท่อะอาดาบา
น่ารักอ่ะ
ชอบอ่ะ นี่
ตัวนี้ขายไปแล้วนะครับ
อายุปีกว่าเหรอคะ
ตอนนี้ขายออกแล้ว
ครับ
อายุปีกว่าตอนนี้
ดีกว่า
อันมันจะโตเร็วครับเฮีย
อัลดาบ้าโตเร็วกว่าซู
เอาดาบ้า
ถ้าเกิดเฮียเลี้ยง
คาต้า
ปีกว่าตัว
ขายเรียบร้อย
อันนะเฮีย
ปีกว่าตัวเท่านี้ละ
อาเฮียจะไม่อยากเลี้ยงซูเลย
ร้านนี้เนาะที่เรามาถ่ายเมื่อกี้เกียงพ่อเสงนะครับ
เขาขายโลน่ากับเต่า
หยุด มันอยู่ตรงไหนนะป้าตรงนี้ ตรงนี้ข้างหน้าปะข้างหน้าเจเจมอหรือข้างหลังข้างหลัง ใช่ไหม
อยู่หน้าเจเจมอ
หน้าหรือหลัง
หลัง
อันนี้คือประตูหน้าหรือประตูหลัง
ด้านหลังใช่ไหม
หน้าเขาอยู่ด้านนู้น
อยู่
ก็ด้านหลังก็คือออกมาปุ๊บเห็นเลยจะอยู่ตรงนี้
หลังเจเจมอค่ะ
ดีกว่าหน้า
ชื่อร้านนี่ อันนี้ด้าน
เกียงพ่อเสง
หลังเหรอคะพี่หลังเจเจมอใช่ไหมคะ
ครับ
ด้านหลัง
ด้านหลัง
ด้านหน้าครับเฮีย
อันนี้ด้านหน้าเหรอ
หลังอยู่นู่น
อ๋อถนนนั่นคือด้านหลังเหรอ
อ๋อ
ครับด้านหลังครับ
ถนนคือด้านหลัง
สรุปด้านหน้าเนาะ
แต่ว่าอันนี้คือด้านหน้า
ด้านหน้าตรงนี้ครับแต่มันโควิดมันเลยปิดเนี่ย
สรุปว่าตรงนี้ด้านหน้าค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
สรุปตรงนี้คือด้านหน้า
ร้านอยู่หน้าเจเจมอ
ออกประตูมาก็คือเจอเลย
โอ้เรื่องนี้
ตรงนี้เยอะแยะเลย
กี่แสนนะเป็นล้าน นี่อัลดาบ้าใช่ไหม ใช่ อันนี้มันกี่ปีไม่รู้
3 ขวบ
3 ขวบโอ้โหไซส์นี้เลยเหรอ3 ขวบ
3 ขวบอุ้ย3 ปี
ถ่ายกินเลยนะ
สวยมาก อันเนี้ยไว้ถ้าเปิดคาเฟ่เนี่ยเอาไว้ให้เขาให้อาหารสัตว์ ทำคอกให้มันอะ
จะไม่มีใค
ไซส์เนี้ยถึงจะดี
รตีหัวน้องเหมือนในข่าวใช่ไหม ที่เอาตะกร้าผักตีหน้าคาปิบาร่า
เนี่ยอยากได้ไซส์เนี้ย คือไอ้เล็กๆไม่ชอบนะ มันรอนานอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่แต่มันก็ได้เห็นการเติบโตไง
แล้วอันนี้กระดองชอบเลยแหลมจังเลย
ตีชอบเรียบๆตีชอบเรียบ
ชอบกระดองแบบเนี้ย ไม่ชอบเรียบๆชอบปูดๆสวยนะ
โคตรเท่อะ
ไหนลองไป
เท่มากสวยเลย
ถามพี่ทีนี้เมื่อกี้ที่เธอบอกเขาอะ
ฮะ
ที่เธอถามเขาอะถามวิธีนี้เขาบอกว่าอะไรยี่ห้ออะไรนะถ้าไม่ดีก็ต้องทำไง
อ๋อมาซุริ
ขอบคุณนะครับ
ตู้ปลาอันนี้มันก็โซนปลา เป็นไร
เป็นคน
อ้าวเพิ่งรู้วันนี้เป็นคนเหรอโอ๊ย
ต้นกระจับ
อะไร
มันเหมือนกระจับตรงไหน
มันใช่ไอ้ กำลังนึกว่าใช่ไอ้ต้นกระจับนึกออกป่ะที่มันสีดำๆป่ะที่เป็นรูปปากมันใช่ไหม
ไม่รู้จัก
รู้จักแต่ว่ามันใช่หรือเปล่าไม่รู้
นึกไม่ออกเหรอ
ไม่รู้จัก
นึกออกใช่ไหมลูกที่เป็นสีดำๆเป็นรูปปาก
นึกออก
สวยจัง
ปลา
อ๋อปลาเทวดา
ไม่มีแล้วมีแต่ปลาแล้ว
ก็นี่มาโซนปลาไม่ใช่หรอปะ
เรามาหาเต่าในโซนปลานะทุกคน
ปลาบกเยอะแล้วมีร้านถ้าตรงโซนปลาเมื่อกี้ก็มีร้านเมื่อกี้เนาะ
ใช่
จริงๆมีร้านหนึ่งอะแต่เขาห้ามถ่าย อยู่ที่อื่น
แต่ลูกเต่าตอนนี้ไม่มี
ลูกเต่าตอนอ๋อเขาไอ้ร้านนั้นที่ไม่ให้ถ่ายคือมีตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ไม่มีลูกเต่าเลยตอนนี้หายาก คือคนที่เขาขายทางออนไลน์เขาเอาไปส่งกันหมดแล้ว
เออร้อง
แต่ถ้าซื้อพวกนี้รู้สึกอยากมาเดินดูเองมากกว่ามันได้เห็น